เสร็จแล้วนะครับ Deep Plane Facelift นะครับ คนไข้อายุจะเป็นวัยที่ต่ำกว่า 60 มีปัญหาก็คือแก้มเนี่ยหนักแล้วก็คล้อยลงมา เริ่มมีกระเปาะจาวตรงนี้ แล้วก็กรอบหน้าเริ่มไม่ชัด แผนการผ่าตัดวันนี้ก็คือทำเป็น Mid Face Lift นะครับ โดยที่เราจะวางแผลเนี่ย ซ่อนในรูหูนะครับ มีโผล่มานิดเดียวข้างนอกนะครับ แล้วก็มาหลังหู แล้วก็ทำ upper neck lift นะครับ เพื่อให้ได้กรอบหน้าที่ชัดเจน อีกหนึ่ง key point ที่สำคัญเนี่ย นอกจากการที่เราซ่อนแผลที่รูหูแล้วนะครับ เราต้องรักษาความโค้งความธรรมชาติของติ่งหูไว้ให้ได้เหมือนเดิม ระวังไม่ให้หูเนี่ยถูกรั้งลงไป มันจะมีช่วงที่บางคนน่ะแผลรั้งแล้วมันจะดึงหูเนี่ย ให้ลู่ลงไปอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า pixie ear นะ เราต้องทำให้หูเนี่ยมันโค้งเป็นธรรมชาติ ตึงแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้ พวกร่องต่างๆหายหมดนะ แล้วก็กรอบหน้าที่ได้นะครับ